แกงหน่อไม้ดอง ใส่ไก่ ใส่ใบแมงลัก หน่อไม้ดองโดยคุณอาจิระเอามาให้นะคะ หมดแล้ว สูตรบ้านๆ นะคะ เพราะว่ายายน้อง เวลายายน้องโขลกพริกหรือแกง ยายน้องจะไม่ใส่เกลือนะคะ ยายน้องจะกินน้ำปลา ยายน้องจะไม่ใส่เกลือ น้ำเดือดแล้วใส่ไก่ลงไป ไก่นี่เป็นอกไก่นะคะ ใส่อกไก่ลงไป ไม่ต้องคน ปรุง นัวไหม ถามใจเธอดู นัวแน่นอน โอ้ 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 ปลาร้าเรากำลังจะหมดแล้วนะคะ ปลาร้า อย่าใส่เยอะ เพราะว่าหน่อไม้ดองนัวอยู่แล้ว ใส่น้ำปลานิดหน่อย เพราะยายน้องจะตุ๋นนานหน่อยนะคะ ลมแรง ลมแรงพัดแก๊สยายน้องหนีสวีวีวี ใส่อกไก่นะคะ อร่อยแน่นอน เดี๋ยวให้น้ำเดือดก่อน ยายน้องหั่นไก่บางอยู่ค่ะ ไม่ได้หั่นหนา อกไก่ล้วนๆ แกงบ้านๆ เป็นไข้หวัดนะคะ หลายวันแล้ว ยายน้องก็เลยไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ เจ็บคอเล็กน้อย ซดน้ำแกงร้อนๆ ค่ะ ไก่สุกหรือยัง ลมกะเป่าแก๊สยายน้องหนีหมด ก็อยากงับหน้าต่างนะคะเพื่อน โอ้ย งับจักหน่อยดูเอา อย่าไปโดนอันกล่องข่อยเด้อ แกงหน่อไม้ดองนะคะ แกงหน่อไม้ดอง ยายน้องใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวยายน้องสิตุ๋นให้เขานัว สุกหรือยัง เดี๋ยวตุ๋นไก่จักหน่อยก่อนค่ะ แกงหน่อไม้ดอง สูตรง่ายๆ สไตล์ยายน้องนะคะ บ้านยายน้องกินแกงแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ <coughs> กะสิบ่เรื่องบ่หลายนะคะ แกงแบบนี้แหละค่ะ เครื่องปรุงก็ประมาณนี้แหละค่ะ เดือดแล้ว ชิมก่อนค่ะ พอแล้วค่ะ ก็ใส่ลงไป ใส่ใบแมงลักลงไป หอมๆ แค่นี้ละค่ะ โอ้ นี่ผักอีตู่บ้านนั่นนี่หอม ถ้าใบแมงลักแบบชาวบ้านบ้านๆ เพิ่นลงน้ำฮอดน้ำแกงปุ๊บ เพิ่นสิหอมขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ จัดไป ตุ๋นสักหน่อยค่ะ ตุ๋นสักหน่อย ตุ๋นให้น้ำหน่อไม้ดองออกมาเยอะๆ นะคะ เขาจะได้นัวๆ แกงบ้านยายน้องก็อยู่ที่ใบแมงลักนี่แหละค่ะเพื่อนๆ หรือภาษายอเขาฮ้องผักอีตู่นะคะ นี่ค่ะ พอแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ชมคลิปยายน้องจนจบอะค่ะ เดี๋ยวจะไปกินกันเลยนะคะเพื่อนๆ จ๋า